เอาจริงดิ เข้าเกมมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย กด อี เอส ซี ก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ย เอาละครับ ผมกับเกมใหม่อีกแล้ว ที่มีชื่อว่า ช- ชื่อว่าอะไรวะ อ๋อ The Gold is Mine ครับ ไตเติ้ลก็ไม่มีปะโถเอ้ย เอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เป็นหัวโล้นแบกทองไปไหนก็ไม่รู้ แต่ผมก็จะไป เฮ้ย ก็ไม่อยากจะรู้ว่าท่อนซุงมันหมุนได้ด้วยอย่าฮะ เอาไป ไป เดี๋ยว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 มันจะได้ไปเกินสองท่อนไหมเนี่ยวันนี้ฮะ ไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ย วิ่ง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  กระโดด กระโดด ว่าไม่ได้ไปแล้ววันนี้ไม่ได้ไปละแม่ง แค่ด่านแรกก็ยากแล้ว แค่ด่านแรกก็อยากรู้มันอยู่นิ่งไหมเอ้ย เฮ้ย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 อยู่นิ่งๆก็หมุนเหรออยู่นิ่งๆก็หมุนเหรออยู่นิ่งๆก็หมุนเหรอเฮ้ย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 เดี๋ยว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 อุปสรรคฉันเยอะเหลือเกินนะเนี่ย เฮ้ยท้องฟ้าสวยดีจัง แต่มันไม่ใช่เวลา จะต้องกลับบ้าน อื้อ อื้ออื้อ เฮ้ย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  เฮ้ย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 ช้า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 หน่อยช้าหน่อย ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าช้าช้าซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายตกลงตกตก ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เว้ย เนี่ยเห็นไหมถ้าเราจะเยเตะวู้ วู้ วู้วู้ วู้ วู้ ว้าวไปทางนี้น่าจะรอด เฮ้ย เฮ้ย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 วันนี้ก็ไม่จบอะบอกเลย สภาพแล้วเนี่ย อึ๊บ เฮ้ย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  อย่าโลกอย่าโลกใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าไว้ ใจเย็นๆแล้วไปจับ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 ดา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  ฮูรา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 ฮูอย่าเลยดีเดี๋ยวนะแค่ตรงนี้ก็ยากแล้วตรงอื่นจะขนาดไหนวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวกระโดดไปแล้วไม่ใช่เหรอแค่ต้นไม้ธรรมดายังยากเลยเอาอะไรมาหมุนวะ เออ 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 ไม่ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะอ่ะฮึบเฮ้ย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  แล้วมันดูดิท่อนไม้เขาอะ มันไม่มีจุดหยุดพักเลยเหรอบิดซ้ายบิดขวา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 บิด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  จะได้ไปต่อไหมเนี่ย ฮะ นายไอ้โล้น จะได้ไปต่อไหมเนี่ย นายไม่มีความสามารถแล้วซะเลย แค่ไต่ท่อนไม้แค่นี้มันจะไปยากตรงไหนยากยากยาก เออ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 มาแล้ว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 เฮ้ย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 มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกเฮ้ยทำไมทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าฉันต้องเอาทองฉัน ไปส่งที่บ้าน ส่งที่บ้านไหนวะ ฉันต้องเอาทองของฉันกลับบ้านให้ได้ แค่ท่อนไม้แค่นี้นะขวางฉันไม่ได้หรอก เออฉันจะไม่ยอมแพ้ หยุดหยุดอย่าหมุนดิ ไอ้ชา ไอ้ชา ปึ๊บนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยกระโดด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 อีกแล้วโอ้โห แล้วมันไม่มีที่หยุดเลยอะดูดิ โอ้โห อ่ะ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  อ่ะอ่ะ มันจะไปสุดที่ตรงไหนอยากจะรู้เหลือเกิน อยากจะรู้เหลือเกิน อยากจะรู้เหลือเกินอยากจะรู้เอ้ยเฮ้ยทำไมไม่เกาะวะแก ท่อนไม้อยู่ข้างหน้าตรงนั้นทำไมตายไม่ถึงไม่เกาะ ไม่เกาะวะใจร่มๆไปไปเวสงบสงบบ้าง เราใจร้อนไปก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ไปฟังเสียงน้ำเสียงลม เอ้ยชิวจัด เฮ้ย โถ่ย ทำไมกระโดดเกินวะ ไม่โดดแล้ว เฮ้ย ไอ้กระโดดนะกระโดดนะปุ่ม spacebar ก็กดทำไมไม่กระโดดวะ เราต้องใจเย็นลงหน่อยแล้วล่ะ กับผีสิเฮ้ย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  เฮ้ย เกาะเป็นไหมฮะเกาะเกาะ ใช้มืออ่ะมือสองมือถือไว้ทำไมอะไร ไอ้ปกติท่อนไม้ท่อนแค่นั้นมันหมุนเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออ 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 ดูดิ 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 ไม่เหยียบด้วยซ้ำอ่ะ แล้วพอเวลามันอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยมันก็กระโดดไม่ได้อะไม่รู้เป็นไร เนี่ยต้องตรงๆพอข้างๆก็จะกระโดดไม่ได้ เฮ้ยมันชีวิตเรามันช่างลำบากยิ่งนะ นายมาขุดทองตรงนี้ได้ยังไงก่อน นายฆ่าพวกนี้มาทั้งหมดได้ยังไงก่อน ถ้าทำได้ถ้าทำไมนายกลับไปไม่ได้ล่ะเนี่ย <laughs> ทำไมอะโล้น นายมันโล้นซ่านี่เอ้ยสภาพนายตอนนี้น่ะ มันดูไม่ได้แล้วว่ะ เอ้ยเอ้ยโถ่ยแค่กระโดดยังกระโดดไม่ได้ ไป มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่า ก็เป็นไหมฮะเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมกับไอ้ไม้เวรนี่สักที ฮัลโหลน นายช่วยส่งตัวดีๆหน่อยดิ บอกให้ส่งตัวดีๆไอ้ เฮ้ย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 ออกกำลังกาย โชคชะตาคงไม่ให้ผ่านจากตรงนี้ไปสินะ แต่โลนเอ้ยช่วยน่าสงสาร นายจมน้ำมากี่ครั้งแล้วล่ะ ถามถามจริงๆเถอะนะ นายว่ายน้ำไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ รู้นะว่ามีทองอยู่บนหลังอะแต่นายว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ ฉันว่ามันพอจะได้ อยู่ฮูฮูฮูนะ โลนนายต้องช่วยฉันทรงตัวให้ฉันที เอ้ย จะได้กลับบ้านมันอยู่ที่นายนะโลน ฉันแค่ตัวช่วยนายนิดๆหน่อยๆนายต้องทำได้สิโลน ร้อน โอ้ยนี่ฉันติดอยู่ในลูปอย่างเงี้ยเหรอ ฉัน ฉันจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย กูไม่เล่นแล้ว